สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน PDF ครับกับวิธีการรวมไฟล์ PDF หลายๆไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวแบบออนไลน์ง่ายๆครับสำหรับคนที่ใช้งาน PDF อยู่แล้วต้องการอาจจะมีบางครั้งเนี่ยไฟล์มันแยกกันนะครับก็คือไฟล์ที่ 1 ไฟล์ที่ 2 ไฟล์ที่3นะครับแต่ว่าต้องการรวมกันให้เป็น 1 ไฟล์เพื่อจะทำการส่งไปให้คนอื่นนะครับให้อ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เรียกว่าไม่ต้องมานั่งแยกย่อยนะครับอันนี้ทำได้ไหมนะครับต้องบอกว่าทำได้ครับที่สำคัญก็คือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมครับทำแบบออนไลน์ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการรวมไฟล์ PDF นะครับหลายๆไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวนะครับง่ายๆนะครับที่สำคัญคือแบบออนไลน์ด้วยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับผ่านเว็บไซต์นี้ครับ ilovepdf.com นะครับพี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้ด้านล่างแล้วนะครับกดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับก็จะเห็นเลยครับเขามีเครื่องมือคำว่ารวม PDF นะครับเห็นไหมรวม PDF นะครับก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับจากนั้นก็เลือกไฟล์ PDF นะครับขอยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่ก๊อฟทำไฟล์ test ไปแล้วนะครับตัวอย่างก็คือไฟล์ที่1นะครับ ตอนนี้นะครับมี 55 หน้านะครับไฟล์ที่ 2 มี 76 หน้าเห็นไหมครับไฟล์ที่3นะครับมี 83 หน้านี่คือ 3 ไฟล์นะครับเดี๋ยวเราจะมารวมให้เป็นทั้งหมดนะครับเป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะครับก็คือขั้นตอนก็คือเลือกไปที่ไฟล์ PDF กดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเลย 3 ไฟล์นะครับติ๊กไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะได้ 3 ไฟล์นี้มาอยู่ในระบบแล้วนะครับในการรวมไฟล์ PDF นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งไฟล์ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้1 2 3 ใช่ไหมเราอาจจะเป็น 1 3 2 ก็ได้อย่างเงี้ยเลือกตำแหน่งนะครับการเลือกตำแหน่งได้เลยนะครับเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดรวม PDF ครับกดรวม PDF ครับ ปุ๊บนะครับระบบนะครับตัวเว็บไซต์ก็ทำการรวมไฟล์ PDF ให้เราแล้วนะครับแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็แก้ชื่อได้เลยครับ ก็เป็น test 4แล้วกันเป็น test 4นะครับกด save คราวนี้นะครับเมื่อกี้พี่ก็บอกแล้วว่าไฟล์แต่ละหน้าเยอะเหมือนกันนะเป็นเกือบ100หน้าแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับไฟล์ที่4เห็นไหมพอรวมเสร็จแล้วก็เป็น200กว่าหน้าเลยนะครับอันนี้คือการรวมไฟล์ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือที่ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ารวมแบบออนไลน์ให้เราเลยนะครับไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานในส่วนของหน่วยงานองค์กรบางหน่วยงานเนี่ยไม่อนุญาตให้ติดตั้งโปรแกรมนะครับเรามาใช้เครื่องมือผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการรวมไฟล์ PDF หลายๆไฟล์นะครับให้เป็นไฟล์เดียวแบบออนไลน์ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ